แต่เราบ่เห็น
ปลาบ่ล่ะ
ครับ หวานชม มา มาก่อน ไป
ไปเอาหน้าก่อนเลย
วางเลย ไปเลย ท่านมีไฟด้วย โอ้
โอเคครับผม มา
โอ้ฮอล โอ้ ไป โอ้ ฮอแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
ช่องหนุ่มอาร์ม
ทุกท่านด้วยนะครับผมนะ
พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะเอามา
วันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับคือ ยังไงดี คือแบบว่าเดี๋ยวนะโอ้ย ผมจะอาบน้ำมา งวดที่แล้วท่านผู้ชม63เข้านะครับผมนะเลขเซียมซี่เนาะ
เลขเซียมซี่
เลขเซียมซี่
เบ้ามองบ่ทัน
ไอ้มองขยเงาเดี๋ยวจะให้
เอา เดี๋ยว
ไอ้มองแล้วขยเงาคือเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะขยเงาแบบเก่าเลย วันนี้เนี่ยมาขอ ปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับก็คือเหล็กเซียมซี่กับเหล็กทูเพลินนี่แหละที่เขาเคยมาขอกัน
ครับ
นะครับของงวดนี้นะครับงวดวันที่เท่าไหร่นะ16
16 พฤศจิกายนพ.ศ.
ครับ
2566นี่มือเจ้า
ชัดเจน นะครับแต่ว่าเด็กแต่ว่าไปมาขอโชว์ขอหลักคนนี้ ได้ยินเสียงหมอลำไหมท่านผู้ชม
เป็นมีงานแม่นบ่
มันมีงานนะครับ
ใจเต้นตึกๆอยู่เด้มาต้องแลได้ยินเสียงแค้นบ่ได้เด้
เมียน
เจ้า
โอ้แต่ว่าเขาเนาะหมดที่เรียนแล้วบอกครับเนาะ อีท่านผู้ชม63นะครับ วันนี้ก็ได้มาขอแม่น ปู่ฤาษีกัดเหล็กเนี่ยถามว่าขอไปเนี่ยท่านให้แม่นดีกว่า
ให้แม่นตลอด
แม่นตลอดนะครับ
ยอมรับอยู่
อ่ะ เดี๋ยวเลขถูกขอจะเองเจ้าขอเจ้าเซฟซี่มาเจ้าขอเจ้าเซฟซี่ขอมา เดี๋ยวผมจะไปถูก โอ้ยตรงๆเด้อ เลขถูก3ตัวตรงๆโหลด โปรดใช้ เยอะ เรียบร้อยแล้ว งวดนี้ถือว่าปังบ่นี่
พร้อมกันนะครับมาเบิ่งพร้อมกันทั่วโลก FC
นะครับ
อาร์มพอทองแหล่คนเดิม
มาวินกับป้าต่อยบ่ได้มา
เมียนเพิ่นไปหยังเพิ่นไปใส่
เพิ่นไป
เกี่ยวยามเงย
เกี่ยวหญ้าเมื่อยเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำมาวินกับป้าต่อยเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเพิ่นอาจจะได้มานำกันนะครับ เพิ่นเกี่ยวเพิ่นหยังเมื่อย คลิปหน้าก่อน
เรื่องถึงงัวเนาะ
แม่นทั้งเกี่ยวหญ้าทั้งหยังหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับ เสียวนี่เสียว เป็นคนลุกเงียบๆอ่ะ
พูดถึงปู่ฤาษีกันเหล็กนี่ย่ามกังเว้นกับเป็นตะยาน ย่ามกังเว้น
มองยัง
แต่ว่า เงินด้วยเด้อ
คนลุกไม่ได้มาเห็น
มาบัดนี้มาจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเพิ่น ไปจังไดมาจังไดเสียงดังฟังชัด ไปละไฟเบาเมาเจ้า
โอ้โหท่านผู้ชม
ยาปืนยาถ่วงผู้ขานะครับเนาะผู้ฤาษีกันเหล็กผม
คนลุก เห็น
มาดีมางามนะครับเนาะมาดีมางามบ่ได้มารบกวนผู้จังไดมาเพิ่นมาขอโชคขอลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
เห็นนี่ โอ้ย นี่ยังก่อนถูก
ตามถูก
นะครับท่านผู้ชม มาครับผมท่านผู้ชมบอกกล่าวพร้อมกันครับผมกับปู่ฤาษีกัดเหล็กงวดนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้คุ้มครองให้กวดนี้ดีกว่าไซมือนี้ผม หนุ่มอาร์มคนเดิมมาพากัน FC ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับท่านเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่16
เดี๋ยวผมมีน้องอาร์มอยู่นี่ผมทองแล
ผมทองแหล่คนเดิม หนุ่มอาร์มอยู่นี่
แมน
ผมมาพากันมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ.
2566 เอาปังปังปู่ฤาษีกัดเหล็ก10บ้านซาหาบ้านลือพวกผู้ขาต้องจัดให้พวกผู้ขา FC ของหนุ่มอาร์มของพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณย้อนหลังปู่ฤาษีกัดเหล็กที่ให้โชคให้ลาภแก่พวกผู้ขามาทุกงวด ขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วย ที่มื้อนี้มาขอโชคขอลาภเลขเซียมซี่กับเลขธูปไปฝากไปตอนท่านผู้ชม FC หนุ่มอาร์มพ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภจากปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์พวกผู้ขานับถืออย่างคักเอาปังปัง3ตัวและ2ตัวงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ผู้ขาอ่อนย่อมทุกอย่างมีหยังหูเท่าพอถึงการขอโชคขอลาภพ่อทองแหล่หวังว่า ปู่ฤาษีกัดเหล็กสิประทานเลขไทยรางวัลที่1ให้แก่ผู้ขา3ตัวและ2ตัวสา
สาธุสาธุนะปูเด้อ
ธุ
ลอง น่าเห็นป่ะ พอไปเลย โดนปรับเป็นท่านผู้ชม เอาไอ้มั่ง จัดการ
อ่ะ FC ติ
เขย่าเซียมซี่ นะครับเดี๋ยวเบิ่งกันท่านผู้ชมเด้องวดที่แล้วนี่6336เขาเต็มเต็มเด้อ
เนาะ เพิ่นให้แม่น
ให้แม่นนะครับ
ขอลูกของคนหัวลูก
แม่น
บอกนี่คนหัวลูก
โอเค
ไม้แรก
แม่น
ขอเพิ่นแบบที่นี่
เสียงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม สงสัยจะนอนขาดเรื่องเก่าแล้ว ขอปูไม่ได้ทำไง นั่น
แดงแดงไม่แรก
หมายแรกครับผม หมายเลข4ครับ
หมายเลข4เลขงาม
4นะครับท่านผู้ชม
หมายเลข 4โอ้ ปังเลยตัวนี้หมายเลข4
โอเค โอ้ปึ๊บ
แดงแดงหมายที่2
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7 4 7ปาด
4 7 เฮ้ย ไอ้มอง ของแท้ได้มอง
4 7
โอ้
แสดงว่า4 7
ว้าว
เอา
โอ้ my god โอ้
ตัว สุดท้าย สุดท้าย คือบ่ได้ยินเสียง
4 7 6ครับผม
4 7 6
หรือ4 7 9
เลขงาม4 7 6 476หรือ479
ไม่หักได้พอ
คุณผูอยู่ที่
เห็นปะ
476 479
เห็นปะ 476 476 479ทำไมอ่ะ
476
476
476หรือ479 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล
9 ไม่หักได้พอ ไม่หัก แต่ว่าเสียวมันยังไงบ้าง
แม่น
เฮ้ย ครับเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง
ลิงบ่
โอ้ยเลี่ยงดิ
แม่นบ่เบิ่งบ่
มีลิงพ่อไม่ล้นพ่อ ระวังนะ มันลิงบ่ บ่เป็นยังเขาเอาสิ
มันกระลอก
ถ้าบ่ก็ลอกขึ้นสิว่าหยม้แห้งแท้
โอ ยนกกระรอกว่าใหญ่ปานนั้นเนาะ
ก็เราบ่ได้ใหญ่ปานนั้นนอกจากลิงแม่นบ่
เออ
ถ้าลิงนี่สิเสืออยู่
ปู่ฤาษีกัดเหล็กบอกบริวารของครูนะครับเนาะอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ ผู้ขาอ่อนย่อมผิดหยังกะ หูเท่าพอถึงการ นะครับเนาะผู้ขาอ่อนย่อมทุกอย่าง
บ่เป็นหยังเอาสิ เดี๋ยวเราไปเบิ่งจุดต่างๆดีกว่าพอเอา เนาะ
มา
เดี๋ยวรอเลขทูปใหม่เนาะ
โอเค
โอเคท่านผู้ชมไป
ข้ามเด็กทูไม่เบิด
โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูครับ
ลงเท่าใคร
ท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมนะ
ไปครับไปเบิ้งขอเราเคเลยเบิ้งบอกเบิ้งมองนี่บางหันน้ำกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว แมนเบิ่งเลขทูปใหม่ครับเลขทูปไม่ใหม่หมดเดี๋ยวรอก่อน
ไป ลงกันดิ
เลขทูปยังไม่หมด
ไม่พ่อโตไปบุ
นะครับท่านผู้ชมนี่ครับกับปูฤาษี
นี่ครับเด้อ
กัดเหล็กนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่บริเวณนะครับเนาะ
เอาไอ้มอง
นี่
คนลุกเลยฮะ จะเห็น
ไปล่ะไม่เบิดไป
ยัง
78
เอาจะเห็นอยู่เลย
786
786
เออ
786
พี่เจ้าซองเห็นอ่ะ
นี่
อ๋อพี่มองไปเห็น786นะครับท่านผู้ชม
เบิ่งเด้อ
นี่ครับเพิ่นก็ยังอยู่เพิ่น
นี่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเนาะนี่แหละผู้เพิ่น ศักดิ์สิทธิ์อย่างครับ
ยังอยู่ 9 6 7 4 2
นี่แหละครับเบิ่ง
ไอ้มองเสียงมาแล้ว
เสียงวิทยานเลย เป็นนะ
คนลุกที่บางที
ไปทาง เฮ้ย เฮ้ย เอาโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป่าบังหมอนี่ระวังเด้อนี่
อยู่ไสวะ
เฮ้ย
อยู่ไส
ที่มึงหู้ดิ
อยู่ไหน
เอาละวัดที่นี่
โอ้ยตกใจหมดมาหันเล่น
หลังศาลพอนะ
คอยกับฟ้าจูดได้บ้างนี่
ที่ว่าหลังศาลเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยัง
คนมีหัว
พ่อ
คนบ่มีหัว
คนมีหัว
คนบ่มีหัวบัดนี้
หมอนี่มัน ขุดเข็น
เมียงผมเรียนตามกางเกงรุดส่งเลยบางหันนี่
อยู่หลังศาล โอ
คนมีหัว
้
อยู่ไส
อยู่ข้างสัน
ทางศาล
เฮ้ย
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
บริการพอต้องแลแนวใดนี่แลนก้อนนี่
เฮ้ยเจ้าคือวังสันเฮ้ย
ตายแล้วบัดที่นี่
ข่อยมาเขาบ่เคยเห็นเทียดิ
คนมีหัวคนมีหัว
ลมตัวกุ้งกับปูบ่คือกี่ปม
เอา ฮะ
มันล่มบ่กัน
ลมมันบักแห้งนึงแม่
ดี
อุ้ย
ตัวทะลุขาบ่
เฮ้ยเอาฝากเก็บของในของเขาอะ
เฮ้ เฮ้
กลับเลยมาเขากลับเอา
บ่
กลับละ
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมไอ้มง
มันเลียนมาทางพี่ตัวนี้
มาเลยมาเลย
มันเลียนหลงมาทางจอมปลวก
โอ้คนมีหัว
คนบ่มีหัวบัดนี้ท่านผู้ชม
นี่ครับ โอ้
ท่านผู้ชม
เบามองเลียน
เรียนมาไผตอกหาอีก
เออ
รู้หาม
ฮะ
บ่เป็นเบามองเลียนมาให้เฮามาส่อง
ผมนี่ไม่อย่างนี้
จอมปลวก จอมปลวกนี่นำติ
จอมปลวกเทวดาได้นี่
โอ้ย
โอ้
ถูกลูกหลานบ่ได้มาก
มาลมอยู่นี่พอดี
ลบหลู่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
อย่างงามเลย
ลูกหลานมาขอเลขขอเบอร์ให้
ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเด้ออยู่จอมปลวก
FC ลูกหลานบ่ได้มากลบหลู่ ลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อสาธุ
นี่ครับเบามองบาดที่นี่ เพิ่งเจอเห็นบ่นี่
โอ้โหมึงหันคนเรียนตามมา กางเกงรุดดากแม่บังหันแม่โอ้ย
นุ่มอาม รุดนุ่มอามก็สิแก้กางเกงรุดส่ง รุดดากนี่
ท่านผู้ชมอะไร
เบิ่งก่อน
อะไร
เอาไฟรถคือเปิด
อยาก
เอออีหยังก่อไฟเราหยังก่อ
นั่น
ไฟรถคือเปิดพอนะ
ใส่ไปบ้างไหนครับ
เบาบางว่า
ท่านผู้ชม
ไฟรถคือเปิดพอนะ
ไฟรถเปิดครับ
นี่ครับเด้อ
ไฟรถเปิดครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมติซองเบิ่งตัวนี้อยู่ก่อน
ไปเลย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 พยายามไปเลย
เดี๋ยวเฝ้าเด้อ เออไปรถ เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนมันงาม
ไฟรถเปิดครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิว่าบ่ต้องเรียบ่มาซองให้เบิ่ง นี่นะครับเด้อ ครับเดี๋ยว
เฮ้ย ไฟรถก็เปิดฮะ
เสียงยังวะ
ท่านผู้ชมไฟรถผมเปิด
ช่วยสวด เฮ้ย อยู่บ่ได้แล้วเป็นหยังบุ ผู้ชม เป็นหยังบุ มาทัน
นี่ไหม
ผมที่ยืนซอยอยู่หันผมบ่สิซองเรียกจอมปลวก
เอ้า ไปยัง เฮ้ย อุ้ยมองแม่ของคนโลกดิ
ครับเด้อ นี่ครับเด็กได้ยินเสียงตรงนี้
คนโลกดิยิ้มหาได้ป่ะ
เบิ่งดูครับซื้อนั่นแหละผมได้ยินเสียง
เจ้าไปเลยเนาะ
มีหยังบ่ ไป
คนลุกไหม
บ่ได้
เฮ้ยเจ้าไปยังเอาถึงไปยังงงกัน
โอ้ย ฮะ
งงกันนะ
มันเห็นอยู่ไสบ่วังเจ้า
มันนี่มึงนี่บ้องหูกันนี่
ห่วย
ฮะ เอาเลยดิพ่อเบอร์เลยถูกกลับแล้วพ่อ
โอ้ถูกแล้วเดี๋ยววะ
พ่อ เอาไหนดี
ล่มไหม
ฮะ
ไปเบิ่งแล้วถูกกลับเลย
มันถูกกลับเลยน้องเนาะ
ไปเฮา
กลับเลยเลย
ไป
ผมชม
เข้าไปเบิ่ง
ผมชม โอ้ยบางอย่างให้ผมนี่เฝ้าเรียนไหม
ไม่เบิดไป ไงให้น้ำคือกันในบัดนี้เหรียญน้ำพอทั้งเหลือ
อันนี้เจ้า
เดี๋ยว
เห็นอยู่ดีนี่
ฮะ
ยืนอยู่ซื่อนี่ละ
โอ้
มึงหันเจ้าเรียนนี่ขอตั้งซื้อได้เลยนี่
โอ้ย
แล้วหำวิ่งสู้ฟัด
บ่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแนวให้เล่นเด้
ก็นั่นละ
โอ้ย
เรียนเล่นๆมึงหันนี่
เบาหม่องครับ เรียนเห็นบ่หมอ
บ่ได้มาลบหลู่เลย
เฮ้ยท่านผู้ชม
บ่ได้มาลบหลู่เด้
ท่านผู้ชม
แกเห็น
โอ้ยบ่ได้ลบหลู่มา
แก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อยู่นะครับเด้อ
เดี๋ยวดู
อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
ไปเบิ่งเลขธูปเลย ลูกอาม
เบิ่งธูปกลับเลย
เบิ่งเลขธูปกลับเลยครับท่านผู้ชม บ่ได้ดอกเพิ่นเตือน หรือว่าเพิ่นว่าให้แล้วล่ะ นี่ครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์
950059 ครับผม หรือ 650056 ครับ ตามนั้นครับ เอางี้พ่อกลับไปห้องเฮ้ย พ่อ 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 ระวัง ระวัง ระวัง
เดี๋ยวเบิ่งเรียกอันนี้ก่อน
ระวังนะ ระวังนะ
อันนี้เท่าไหร่ก่อน
ระวังนะ
อันนี้คือ 059 ครับ เลขธูป 059 เลขธูปปู่ฤาษีกัดเหล็ก พ่อ
ไฟรถมอเตอร์ไซค์เปิดอีกแล้วท่านผู้ชม
059 ไปละ
เอาไว้ห้อง เปิดอีกแล้วท่านผู้ชม ไฟรถเปิดอีกแล้ว ติดแล้ว
ก็ท่ออย่างหนึ่ง
ไฟรถติดอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้ คันของหนุ่มอามตัวนี้ 440 โอ้
โอ้ย มา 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 มา
ว่าเพิ่นให้เลขแล้ว ปิดเลย
นี่คันนี้
เพิ่นให้โชคแล้ว
โอเค เอาเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม กินนี้มาอวดดูเบียร์เถอะมา คือเป็นมาหน่อยคนเนาะ
เอาตามนั้นดีกว่านะพ่อนะ
แม่นครับ
ไปท่านผู้ชม เอาไปนี่พ่อ บอกลาไปเลย
เอาที่นี้นะครับเด้อ มื้อนี้ผมพอทองแหล่คนเดิม
โปรดใช้วิจารณญาณ
ขอลาปู่ฤาษีกัดเหล็กให้ลูกผู้ข้า ผู้ข้าลากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย แบกปุ้งให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย ถึงไปถึงกลับ ท่านผู้ชม ราตรีสวัสดิ์ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สวัสดีครับ ไป
สวัสดีครับผม โปรดใช้